ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ ช่างเก่งสั่ง งานมาสกัดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้เป็นเจ้าประจำนะครับ เดี๋ยวต้องแจ้งเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะช่างเก่งนะครับไม่ได้รับงานสกัดนะ ไม่รับงานสกัดนะครับเพื่อนๆส่งมาผมไม่สกัดให้นะเพื่อนๆถามหลายท่านละช่างเก่งไม่รับงานสกัดนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหากัน นะครับบางท่านเนี่ยถืองานมา IC โล2โลคิดว่าจะได้ทอง 20-30 กรัมเนี่ยเดี๋ยวมันออกไม่ตาม Data ที่ ลูกค้าคิดเนี่ยเดี๋ยวมันจะ มีปัญหากันเนาะ <laughs> ตัดปัญหานะครับช่างเก่งไม่รับงานสกัดทองนะเพื่อนๆนะ และช่างเก่งก็ไม่รับซื้อด้วยนะครับนะช่างเก่งมีที่ซื้ออยู่หลายที่อยู่เนาะ แล้วก็เอาซื้อมาแล้วก็มาทำคลิปเพื่อนๆดูนี่แหละนะครับไม่ได้ทำเป็น อาชีพอะไรขนาดนั้นเนาะช่างเก่งก็มีงานหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ หน้างานช่างเก่งก็จะสกัดให้เพื่อนดูนะครับเดือนละไม่กี่ครั้งหรอกนะครับแล้วก็รับงานสอนได้อยู่นะครับแต่ให้ ทำเป็นอาชีพนะครับรับสกัดทองเนี่ยช่างเก่งไม่ได้รับเด้อเพื่อนๆบ่ต้องส่งมาเด้อ นะครับ เดี๋ยวมาต่อของเราเดี๋ยวมาแกะงานวันนี้ สั่งอะไรมาบ้างเอ่ย เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูงานแรกของเรา ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูงานนี้ก่อนเนาะ ส่งอะไรมาให้เอ่ย ดูในรูปมันใหญ่จังเลย <laughs> เป็นงานเข็มนั่นเพื่อนนะ โอ้ย มันจะได้ทอง เท่าไหร่กันเนี่ยทำไมมัน ดูในรูปมันสวยๆ <laughs> ดูในรูปสวยๆนะครับ งานจริงนี่ นิดเดียวเองเนาะ ตัวนี้เป็นงานเข็มนะครับเพื่อนๆนะ งานเข็มรวมๆนะครับ นี่ครับ งานเข็มรวมๆนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวงานตัวนี้นะครับผมจะใช้วิธีการ กัดด้วยกรดไนตริกนะครับ และ ทำลายโลหะออกให้หมดนะครับเหลือแค่ทองคำแล้วผมก็จะเอาเปลวทองคำนะครับไป AR แล้วก็ตกตะกอนกลับมาเป็นทองคำนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ หรือว่าอยากลอกก็ได้นะแต่ผมจะใช้วิธีกัดกดนะครับมัน กัดกดตกตะกอนแล้วมันมันกว่านะเพื่อนนะลอกมันไม่ค่อยมันนะครับ <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับเดี๋ยวมาชั่งกันก่อนงานแรก ตัวนี้ซื้อมา 2,000 หรือเปล่าเนี่ย ขาดทุนตั้งแต่ซื้อมาแล้วมั้งเนี่ย3 ขีดนะครับนี่นะ นี่นะครับ3 ขีดนะเพื่อนนะ งาน3 ขีดนะครับ ดูสิมันจะออกถึง เราต้องได้เท่าไหร่เอ่ย2,000 เราต้องได้ 0.5 เลยเนี่ย ทองในนี้มันจะถึง 0.5 ไหมเพื่อนๆผมว่าเนี่ยมันขาดทุนตั้งแต่ซื้อมาแล้วมั้งเนี่ย นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะ ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ไม่มีงานสกัดเลยต้องซื้อของแพงมาสกัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเนี่ย จบไปตัวนี้ เดี๋ยวหาที่เก็บก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเทใส่ตัวนี้นะครับ วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์นะครับเดี๋ยว วันนี้สกัดทันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผม รวบรวมงานก่อนนะครับ จะสกัดทันไหมนะ นี่ก็เป็นเข็มของเรานะครับนะเดี๋ยวไปรวมกับ งานที่เราแกะเมื่อวานด้วยนะงานเข็มนะครับเดี๋ยวสกัดทีเดียว นะครับใช้วิธีการกัดกรดไนตริกก่อน เอาเปลวทองออกมานะครับแล้วก็ไปละลายทองคำด้วยกรด AR นะครับ เสร็จแล้วก็ตกตะกอนกลับมาด้วย SMB นะครับหรือว่าโซเดียมเมตาไบซัลไฟด์ก็ได้นะครับหรือว่า ไฮดราซีนก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ผ่านไปงานแรกนะครับ งานที่สองของผมวันนี้ โอ้ใส่กระสอบมาเลย น่าจะเยอะน่าดู ต่อมานะครับ ใส่กระสอบมาเลยนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็ซื้อมาแพงกว่าราคาทองอีกนะเพื่อนๆนะ <laughs> ซื้องานมาแพงกว่าราคาทองที่มีอยู่ในงานอีก มันจะสกัดได้กำไรได้ยังไง เพื่อนๆหลายท่านถามว่า จะได้กำไรไหมนะครับ จริงๆแล้วงานอ่ะ มันขึ้นอยู่กับเราซื้อได้ถูกได้แพงนะครับเพื่อนๆนะ เหมือนขาแรมเนี่ย ตอนนี้ราคาไป 2,400 แล้ว มันจะทำยังไงให้มันได้กำไร ยาก ถ้าโลละ 1,600 1,700 เหมือนเมื่อก่อนนะมันได้กำไรอยู่เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นขาแรมนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยเห็นไหม ขาแรมนะครับ โล 2,000 กว่าแล้วนะ เนี่ยซื้อมา 2,400 นะเนี่ย โคตรแพงเลย รู้อยู่แล้วนะเนี่ยว่าจะขาดทุนเนี่ย นะครับ ราคามันไปดาวอังคารหมดละ ไม่ซื้อมาก็ไม่มีคลิปลง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเนาะ จะเอาคลิปเดิมๆมาลงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ด่า นะครับ ลงคลิปเดิมก็ช่วยดูหน่อยนะเพื่อนนะ <laughs> ไม่มีคลิปจะลงแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นแรมนะครับ ซื้อมา เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักดูก่อน เรามาชั่งน้ำหนักดูก่อน เดี๋ยวเรามาชั่งกันดูก่อน แรมของเราวันนี้กี่กิโลนะครับ โล7โล8ตัวนี้ตัดน้ำหนักหรือยัง ตัดแล้ว1กิโลตีไป 1.8 โลนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้โล 2,400 นะซื้อมานะ แพงกว่าทองอีกอยู่ในนี้อีกนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาสกัดกันว่ามันจะออกกี่กรัมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ทำการแยกก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาแยกกันก่อนว่าเราจะทำยังไงนะครับเพื่อนๆนะ หลังจากที่เราซื้อ งานแบบนี้มาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนแรกในการสกัดเลยนะตัวนี้หัวใจหลักเลยนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆต้องแยกงานออกก่อนนะครับทองที่มองเห็นนะครับ นี่คือทองที่มองเห็นคือการ ที่เขาชุบทองแบบนี้นะครับ เราตัดเลยนะครับ ทองที่มองเห็นนะครับเป็นงานชุบทองทองที่มองไม่เห็นอยู่ใน IC เราแยกออกมาก่อน ก่อนที่เราจะสกัดได้บางบอร์ดเนี่ยเขาจะชุบทองทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมเอาไปลอกดูได้ว่า เขาชุบทั้งแผ่นไหมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดแยกก่อน เราได้แรมมาปุ๊บนะครับ เราก็เอามาตัดก่อนตัดขาแรมก่อนเลยง่ายดี นี่นะครับ ตัดก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เหมือนเขาจะชุบทั้งแผ่นนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเอาไป ทำลายแผ่นเขียวๆมันออกดูก่อนเนาะ นะครับแล้วก็ตัดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะตัดให้ อย่าให้มันติดตัวขาวๆมานะ เดี๋ยวมันจะสกัดปนโลหะนะครับนี่ตัดให้สวยๆแบบนี้เลย นะครับนี่นะ นี่คือการตัดขาแรมนะครับตัดให้ได้อย่างนี้นะ แต่เพื่อนๆจะสกัดง่ายมากๆนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ ใส่ตะกร้าไว้ กระเด็นไปนู่นละ ตัดแล้วทำยังไงต่อ